ในขณะเดียวกันเรื่องความสัมพันธ์อันดีการเปิดรับนักท่องเที่ยวก็มาจากทุกทิศทาง เมื่อวานนี้ที่อู่ตะเภาฮะสนามบินนานาชาติอู่ตะเภา ต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์สายการบินสัญชาติจีน นำนักท่องเที่ยวชาวจีนเช่าเหมาลำมานะฮะหนึ่งร้อยหกสิบคน นะ สายการบิน ลุง อ่านว่าลุงแอร์หรือเปล่า
เดี๋ยวน้องต้องดูตัวเขียน
ตอนแรกผมดูดู ลุง L O O N G ไง
<chuckles> อา
ผมก็นึกว่าลุง <laughs> ลุงแอร์เฮ้ยลุงไปทำสายการบินแล้วเหรอ
<laughs> ลุงแอร์ ไม่แน่ใจว่าลุงแอร์หรือหลงแอร์นะ ต้องดูตัวเขียนก่อนนะคะ
เออ เขา L O O ไงแล้วก็ N G ไง
อา ค่ะ
นะ
เส้นทางบิน
เอาสายการบินลุงนั่นแหละ แต่ไม่รู้ลุงไหน
<laughs> อ่า จากท่าอากาศยานนานาชาติซีอานเสียนหยางประเทศจีนแล้วค่ะ มาลงที่ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยานะคะ
เออ อะไรมีต้อนรับด้วยนะฝ่ายไทยเราเนี่ย
กลองยาว ฟ้อนรำนะคะต้อนรับค่ะ
นะ ลองให้คุณอนุทินไปเดี๋ยวมาขอถ่ายรูป
อา
เป็น <laughs> คนดัง
กลายเป็นคนดังแล้วค่ะ
นี่โอ้ยินดีต้อนรับฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีพวงมาลัยมะลินะฮะมา เนี่ยคืออัตราการเข้าพักโรงแรมรีสอร์ทนะฮะช่วง วันหยุดมาฆะที่ผ่านมา ในพื้นที่ระยองนะฮะ มีนักท่องเที่ยวไปในพื้นที่ประมาณ ตั้งแต่ต้นปี นะเป็นต้นมาเนี่ยสามล้านคนเข้าไปแล้วอะ
โอ้โฮ
นะ
ค่ะ
ในพื้นที่ระยองอัตราการเข้าพัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
ค่ะ
โอ้เป็นข่าวดีนะฮะ หนึ่งในนั้นก็คือผมนะผมก็ไปเที่ยวเกาะเสม็ดมา
ค่ะ
พาน้องมีนาไปมาสวยมากนะใครสนใจไปเที่ยวเกาะเสม็ดได้ ภูเก็ตไทมส์รายงานภาพบรรยากาศบ้างที่ ภูเก็ตฮะ อันนี้ฝั่งระยองนะแต่ที่ภูเก็ตนี่นักท่องเที่ยวเต็มหาดเลยเมื่อเย็นน่ะ
อืม
นี่ที่หาดกะตะนะฮะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวออกมารับ รับลมทะเลกันบรรยากาศตอนเย็นฮะ นี่ โอ้โหมากันเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วช่วงหลังเนี่ยเป็นรัสเซียมาเยอะแล้วจีนเนี่ยกำลังโอ้โหเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วช่วงหลัง
ค่ะ
นะอีกไม่นานเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะแซงจำนวนนักท่องเที่ยวรัสเซีย
ค่ะ
กลับสู่ภาวะปกติฮะ
ก่อนช่วงโควิด
หลังจากนี้อีกไม่นานนะ
ค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวจีนนะ นี่อันนี้มีทั้งตะวันตกนะมีทั้งรัสเซียแล้วก็จีนเนี่ยก็เริ่มเพิ่มจำนวนขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้ภูเก็ตนะฮะที่ภูเก็ต
ค่ะ อา สายการบินเมื่อสักครู่นี้ยืนยันลุงแอร์ค่ะ
ลุงแอร์ใช่ไหม
ลุงแอร์ค่ะ
ผมบอกแล้วเนี่ยเชื่อหลานสิ
<laughs>
<laughs> ลุงลุงแอร์
ค่ะ
ลุงตู่หรือลุงป้อมล่ะเอาให้แน่
<laughs> ทั้งสองลุงไหม?
ทั้งสองลุง